สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกันนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2021 หัวข้อทรงรักษาคนตาบอดให้มองเห็น Marako บทที่ 8 ข้อ 22 ถึงข้อ 26 ขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ Marako บทที่ 8 ข้อ 22 ถึงข้อ 26 มีเนื้อความดังนี้พระองค์กับพวกสาวกจึงไปยังเมืองเบธไซดามีบางคนพาคนตาบอดคนหนึ่งมาหาพระองค์และทูลอ้อนวอนขอให้พระองค์ทรงสัมผัสคนนั้น พระองค์จึงทรงจูงมือคนตาบอดออกไปนอกหมู่บ้านเมื่อทรงบ้วนน้ำลายลงที่ตาคนนั้น และวางพระหัตถ์บนตัวเขาแล้วพระองค์ตรัสถามว่าท่านเห็นอะไรบ้างหรือไม่คนนั้นเงยหน้าดูแล้วทูลว่าข้าพระองค์มองเห็นคนเหมือนต้นไม้เดินไปเดินมาพระองค์จึงวางพระหัตถ์บนตาของเขาอีกแล้วเขาก็เพ่งดูและตาก็หายเป็นปกติมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน พระองค์จึงตรัสสั่งคนนั้นกลับไปที่บ้านของตนเองและกำชับว่าอย่าเข้าไปในหมู่บ้านนั้น พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้พระองค์และสาวกของพระองค์มาถึงชายฝั่งเมืองมักดาลาพวกฟาริสีมาเฝ้าและก็เริ่มโต้เถียงกับพระองค์ โดยพวกเขาขอพระองค์ให้ทำหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์เพื่อจะทดสอบพระองค์ ทรงไม่ยอมทำตามที่พวกเขาขอและตำหนิพวกเขาว่าทำไมคนยุคนี้แสวงหาแต่หมายสำคัญ จะไม่ทรงแสดงให้พวกเขาแล้วทรงเสด็จจากพวกเขาและลงเรือจากเมืองนั้นไป ขณะอยู่ในเรือพระองค์ได้ทรงเตือนพวกสาวกให้ระวังเชื้อของพวกฟาริสีและเฮโรดแต่เพราะพวกสาวกลืมเตรียมขนมปังมาพวกเขาจึงเข้าใจว่าพระเยซูกำลังพูดถึงเรื่องเชื้อขนมปังและเรื่องขนมปังที่ไม่ได้เตรียมมา พระองค์ทรงตำหนิสาวกว่าทำไมจิตใจแข็งกระด้างไม่ควรห่วงเรื่องอาหารจำไม่ได้หรือที่ทรงเลี้ยงคนจำนวนมากถึง2 ครั้งแล้วยังมีอาหารเหลืออีกแต่ให้ใส่ใจสิ่งที่พระองค์กำลังเตือนพวกเขาอยู่สาวกจึงได้เข้าใจครับ พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เมื่อพระองค์ไปถึงที่เบธไซดามีคนพาคนตาบอดคนหนึ่งครับมาหาพระองค์และทูลอ้อนวอนขอให้พระองค์สัมผัสคนนั้นอาจเป็นไปได้ครับว่าพวกเขาอยากให้พระเยซูทรงช่วยรักษาเพราะตาที่บอดนั้นเป็นความลำบากมากของชายคนนี้มีนักวิชาการบางท่านเชื่อว่าอาจจะเพราะเขายากจนและตาที่บอดทำให้เขาไม่ค่อยมีความรู้ความเคลื่อนไหว อะไรในสังคม พวกเขา จึงพาเพื่อนคนนี้มา และเขาคงมืดบอดด้านฝ่ายวิญญาณและไม่รู้จักฤทธานุภาพของพระเจ้าชีวิตจึงเสมือนโดนคำสาป เช่นเดียวกับคนหูหนวกที่โลกของเขาเงียบนี่ก็คือโลกของเขามืดและไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เลยจิตใจอาจจะดูเหมือนเฉื่อยชาด้านจิตวิญญาณ พระเยซูจึงพาเขาเดินออกจากฝูงชนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นให้ห่างออกไปจากหมู่บ้านมาระโกบันทึกว่าทรงจูงเขา จับมือจูงเขาช่างเป็นภาพที่น่าอบอุ่นและแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงรู้จักวิธีการนำคนตาบอด เดินแม้ในแค่เรื่องการพาเดินไปผมเคยพาคนตาบอดเดินครับและผมก็จับแขนของเขาและเดินตามหลังดันแขนของเขาเบาๆเพราะกลัวว่าเวลาที่ ล้ม เราจะพยุงเขาไม่ทันแต่คนตาบอดคนนั้นไม่ค่อยยอมเดินครับและเขาหันกลับมาบอกผมว่าขอให้ผมเดินนำหน้าและจูงเขาไปเพราะเขาจะกล้าเดินตามมากกว่าที่จะเดินนำ ถ้าเป็นคนละเพศก็อาจจะใช้วิธีจับไม้เท้าของเขาก็ได้นะครับทำให้ผมคิดถึงทางด้านจิตวิญญาณครับคนที่มองเห็นความรอดในพระเยซูคริสต์เช่นคริสเตียนจะต้องเป็นผู้นำหน้าคนที่ไม่เคยรู้จักพระเจ้าเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าเลยครับนะครับอย่าทิ้งระยะห่างนะครับนะอย่าเดินไปโดยไม่จูงเขา อย่าเดินโดยไม่บอกเขาว่ามีอุปสรรคอะไรที่เขาจะสะดุดหรือหลุมที่เขาจะตกลงไปได้ เพราะนี่เป็นเรื่องเหมือนกับคนจูงคนตาบอดเลยครับเพราะหากเขาเดินได้ปลอดภัยเขาจะวางใจเราและฟังความจริงเรื่องพระเจ้าง่ายคือเราเองจะต้องไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางการติดตามพระเจ้าให้ชีวิตของเราดีและเป็นพรแก่เขาเราก็จะสามารถประกาศข่าวประเสริฐนำเขามาเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับ พี่น้องครับพระเยซูทรงพาเขาออกมาพาเดินออกไปไกลนอกหมู่บ้านผมเชื่อว่าการวางใจพระองค์คงค่อยๆเกิดขึ้นและพระองค์อาจจะพูดคุยกับเขาให้เขาเกิดความสบายใจและความเชื่อขึ้นอาจถามไถ่พูดคุยกับเขาจนเขาสบายใจและพระองค์จะทรงรักษาเขาอย่างไรคงอธิบายให้เขาฟังนะครับผมเชื่อว่าพระเยซูจะทำเช่นนั้นเมื่อพาเขาหยุดแล้วพระองค์ก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ตาของคนนั้นและวางพระหัตถ์บนตัวเขา พี่น้องครับโลกในยุคโบราณนั้น มักจะเชื่อว่าน้ำลายของคนถือเป็นยารักษาโรคได้และเมื่ออธิษฐานเผื่อเขาแล้วทรงถามเขาว่าท่านเห็นอะไรบ้างหรือไม่ซึ่งนี่ผิดจากปกติในการรักษาของพระเยซูคริสต์นะครับปกติพระองค์ทรงตรัสและเขาก็หายเลยแต่ชายคนนี้ทรงถามเขานี่อาจจะเป็นเพราะเขาคงไม่ได้รู้หรือไม่ได้ยินเกี่ยวกับพระองค์และอาจจะไม่รู้ว่ามีผู้ที่พระเจ้าส่งมาทรงฤทธานุภาพรักษาเขาได้พระเยซูจึงทรงถามเขาเพื่อนำเขาค่อยเชื่อวางใจในพระองค์และค่อยเป็นค่อยไปในการมองเห็นและนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาครับที่เขามองเห็นอะไรบ้างนี่คงนำความปิติยินดีมาสู่เขาอย่างมากแล้วเขาตอบพระองค์ว่าเขามองเห็นคนเหมือนต้นไม้เดินไปเดินมาพระองค์จึงวางพระหัตถ์บนเขาอีกและเขาก็เพ่งตาดูและก็ตาของเขาก็หายเป็นปกติ พี่น้องครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าพระเยซูฤทธิเดชถดถอยลงจึงไม่ได้รักษาทีเดียวหายไม่ใช่แน่นอนครับนะแต่นี่เราเป็นบทเรียนทางฝ่ายวิญญาณครับนะจะมีบางคนครับที่รับเชื่อเร็วแต่บางคนจะรับเชื่อได้ช้า ไม่ใช่เขาแข็งกระด้างนะครับแต่จะต้องมีเวลาพอเหมาะของแต่ละคนแตกต่างกันและคริสเตียนใหม่บางคนเติบโตเร็วบางคนเติบโตช้าบางคนมีใจหิวกระหายมากกว่าบางคนครับเราต้องเข้าใจและคอยสอนอบรมเขาให้เขาอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์มานมัสการเพราะทุกอย่างมักเป็นครั้งแรกที่เขาใช้ชีวิตเช่นนี้คนที่ตอบสนองด้วยการเชื่อฟังพี่เลี้ยงหรือศิษยาภิบาลก็จะเติบโตได้เร็วกว่าคนอื่น บางระบบครับการตั้งของการตั้งคริสตจักรก็จะไม่ให้ผู้เชื่อใหม่เนี่ยนะครับมานมัสการร่วมกันกับคริสเตียนเก่าเลยครับเพราะคริสเตียนเก่านั้น มักจะเป็นอุปสรรคในการเติบโตของคริสเตียนใหม่เพราะคริสเตียนเก่าบางคนไม่กระตือรือร้นร่วมในพันธกิจของคริสตจักรเลยเขาจึงแยกคริสเตียนใหม่ออกไปอบรมต่างหากผมจึงอยากหนุนใจให้คริสเตียนเก่าครับจะต้องเป็นแบบอย่างแก่คริสเตียนใหม่หากเราเข้มแข็งสร้างวัฒนธรรมของคริสตจักรเรามาร่วมกลุ่มอธิษฐานมาเรียนพระคัมภีร์ร่วมกลุ่มเซลล์ไม่ขาดการนมัสการออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ที่จริงพี่น้องครับช่วงออนไลน์แบบนี้เนี่ยง่ายนะครับเพราะเราไม่ต้องออกจากบ้าน มาร่วม ออนไลน์กันให้เป็นนิสัยครับจะได้เป็นพระพรแก่กันและกันมากเวลานี้กลุ่มอธิษฐานคืนวันพุธตอนแรกก็มีคนไม่มากครับแต่เดี๋ยวนี้คึกคักครับเข้มแข็งมากทีเดียวก็เห็นภาพนะครับว่าเมื่อเราเอาจริงเอาจังก็จะเป็นกำลังหนุนจิตชูใจคนอื่นด้วยพี่น้องครับสุดท้ายของเรื่องนี้พระเยซูสั่งให้เขากลับบ้านโดยไม่ผ่านหมู่บ้านนั้นเพื่อคนจะไม่เลื่องลือที่พระองค์ทรงรักษาชายตาบอดคนนี้ให้หายได้ ให้เขาไปเป็นพยานกับคนใกล้บ้านของเขา พระองค์จะได้มีเวลามากขึ้นกับพวกสาวกของพระองค์ เพราะพระองค์กำลังเตรียมพวกเขาในการเผชิญกับการถูกตรึงกางเขนของพระองค์ครับ ผมมี2คำถาม พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2021 หัวข้อ ทรงรักษาคนตาบอดให้มองเห็น มาระโกบทที่ 8 ข้อ 22 ถึงข้อ 26 นะครับ ประการคำถามแรกครับ การที่พระเยซูจูงมือคนตาบอดเดินออกมานอกหมู่บ้าน แยกออกมาจากฝูงชนเพื่อรักษาเขาให้หายนั้น ท่านคิดว่าน่าอบอุ่นเพียงไร ลองบรรยายถึงความรู้สึกที่ท่านเอาใจของท่านใส่ลงไปในคนตาบอดดูนะครับ ท่านเองเคยดูแลผู้เชื่อใหม่อย่างอบอุ่นอย่างไรบ้าง นี่ก็น่าสนใจนะครับสำคัญเพียงไรครับที่ เขาจะได้รับการดูแลอย่างอบอุ่น เช่นนี้นะครับ เพื่อเขาจะเชื่อพระเจ้า คำถามที่2ครับ ท่านเชื่อไหมว่าคริสเตียนใหม่นั้นมองดูคริสเตียนเก่า และพี่เลี้ยงที่พาเขามาเชื่อ เป็นแบบอย่างของเขาครับ ถ้าคริสตจักรมีวัฒนธรรมที่คริสเตียนทุกคนไม่อยากขาดการนมัสการ อยากมากลุ่มอธิษฐาน เข้าร่วมกลุ่มเซลล์ มาชั้นเรียนพระคัมภีร์ ออกประกาศเสมอๆท่านว่าคริสเตียนใหม่จะทำตามคริสเตียนเก่าหรือไม่ครับ คริสตจักรจะเข้มแข็งขึ้นอย่างไรบ้าง น่าคิดนะครับ เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงรักและเมตตาต่อชายตาบอดคนนี้ แม้เขาจะมืดบอดจากการที่รู้ข่าวคราวเกี่ยวกับพระองค์ และไม่มีโอกาสที่จะออกมาหาพระองค์ แต่เพื่อนของเขาพาเขามาทำให้เขาได้มองเห็น เช่นกันเมื่อเราพาคนไม่เชื่อที่เรารู้จักมารู้จักกับพระเจ้า เขาจะตาสว่างและเห็นความรอดและได้รับความรอดจากพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้พวกเราเข้มแข็งและเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังกับ การติดตามพระเจ้าเพื่อคนที่เป็นคริสเตียนใหม่ในคริสตจักรจะเห็นแบบอย่างของเรา และเขาจะเอาจริงเอาจังตามด้วย ขอพระเจ้าทรงใช้พวกเราและอวยพรสอนพวกเราด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวัฒนธรรมของคริสตจักรที่ดีนั้นเกิดจากคริสเตียนที่เชื่ออยู่แล้วครับ และวัฒนธรรมคริสตจักรที่ดีนั้นจะส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่นครับ เพราะฉะนั้นเรามาสร้างวัฒนธรรมคริสตจักรของเราให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ มาร่วมกันนมัสการอธิษฐาน และเข้ากลุ่มเซลล์ออกประกาศ อธิษฐานเผื่อกันนะครับนะร่วมกันรับใช้พระเจ้า คริสเตียนใหม่ก็จะทำตามเราครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ พบกันใหม่ ครั้งต่อไปครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ